โยนี่ถ้านานโรคโควิดนะผมแต่งเพลงนี้สดๆเลยหมอไม่ทุกคนฟังนะฟังแล้วคิดเอาเองคอมเมนต์มั่งฟังแล้วนะคอมเมนต์กลางมาว่าโปรไม่โปร <laughs> เอา ตั้งแต่โรคโควิดมาอยู่ในประเทศไทยหมู่บ้านใกล้นั้นก็ไม่ได้เที่ยวมีกฎเคอร์ฟิวออกที่เก้าก็ไม่ได้ถ้าออกหลับลองว่าโดนจำถ้าไม่จ่ายเบี้ยก็โดนจับแน่นอนพอโรคโควิดแท้แท้
เอ้า เออ อะไรวะโอเค
เว้นก็ไม่เว้นดีไปไหนก็ไม่ได้เวลาเสทุ่มรับรองว่าโดน
ไม่ได้ เคอร์ฟิวแน่นอน
ชีวิตทุกคนก็เฮงสวยเพราะมาเจอกับโรคโควิด ที่ไปไหนก็ไม่ได้ก็ต้องปิดปากถ้าไม่ปิดปากนั้นก็อันตรายแล้วก็เซ็งเซ็งเซ็งทุกคน ก็เพราะว่าโรคโควิดนั้นมาแรง มีรถแรงตามเสียกันก็แรงไม่ได้เท่าก็เพราะว่าโรคโควิดนั้นมาแรงแรกเลยนะ เอาคนเราเกิดมาก็เซ็งเพราะ